พบเมืองคนบาปในพระคัมภีร์ไบเบิลและอัลกุรอานที่ถูกพระเจ้าเผาผลาญด้วยไฟบรรลัยกัลป์ วัฏจักรธรรมชาติของทุกสิ่งบนโลกล้วนหนีไม่พ้นเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ในอดีตอันไกลโพ้นก็เคยมีอารยธรรมที่เจริญรุ่งเรืองมาก่อนมนุษย์ยุคปัจจุบันรุ่นแล้วรุ่นเล่า มีการค้นพบอารยธรรมโบราณอายุเก่าแก่มากกว่าที่เราเคยรับรู้เป็นประจำ ทำให้เราต้องเปลี่ยนความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์โลกอยู่เรื่อยๆ หลายเมืองที่เราเคยคิดว่าเป็นเพียงเรื่องเล่าในตำนานที่แต่งขึ้นมา แต่ในที่สุดเราก็พบว่าเมืองเหล่านั้นมีอยู่จริง ดังเช่นเมืองคนบาปในพระคัมภีร์เมืองนี้ที่กล่าวว่าถูกพระผู้เป็นเจ้าทำลายล้างด้วยไฟจนมอดไหม้เป็นจุณ เพราะเป็นเมืองแห่งคนบาป ผู้คนไร้ศีลธรรมไม่มีความละอายต่อบาปอย่างรุนแรง หากสาเหตุแห่งการถูกทำลายล้างจากพระเจ้าเป็นเพราะสังคมไร้ศีลธรรมอย่างรุนแรงแล้ว ก็น่ากลัวว่าสังคมเราในปัจจุบันจากข่าวปล้นชิงวิ่งราวข่มขืน มีอาชญากรรมรุนแรงแม้แต่ในครอบครัวพ่อแม่ลูกก็มีข่าวพาดหัวขึ้นทุกวันจนดูเป็นเรื่องธรรมดา หรือว่าโลกของเรากำลังจะถูกทำลายล้างโดยพระผู้เป็นเจ้ากำลังจะถูก set zero อีกครั้งหรือไม่ นักโบราณคดีเชื่อขุดพบเมืองคนบาปถูกพระเจ้าเผาทำลาย เป็นที่ฮือฮาและตื่นตะลึงเมื่อนักโบราณคดีขุดพบเมืองคนบาปที่ถูกพระเจ้าเผาทำลายปรากฏอยู่ในจอร์แดน สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่านักโบราณคดีได้มีการค้นพบส่วนหนึ่งในเมืองโบราณที่ใหญ่ที่สุดในจอร์แดน โดยอ้างว่าเมืองนี้มีส่วนคล้ายกับเมืองโซดอมเมืองแห่งคนบาปที่ถูกพระเจ้าลงทัณฑ์ด้วยการล้างด้วยไฟบรรลัยกัลป์ตามตำนานในคัมภีร์ไบเบิล ของศาสนาคริสต์ รายงานระบุว่าจากการตรวจสอบพื้นที่ของเมืองโบราณทอร์แอลฮัมมาน ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนและอยู่ทางตอนเหนือของทะเลสาบเดดซีประเทศจอร์แดน ซึ่งไม่เพียงแต่จะมีขนาดใหญ่ที่สุดเท่านั้น นักโบราณคดียังเชื่อว่า เมืองโบราณขนาดใหญ่แห่งนี้ก็คือเมืองโซดอมที่อยู่ในยุคสำริดเมื่อประมาณ 5,000 ปีก่อน ซึ่งเมืองนี้มีขนาดใหญ่กว่าเมืองอื่นๆ 5-10 เท่า โดยจากหลักฐานทางโบราณคดีพบว่าเมืองโบราณแห่งนี้มีสังคมเมืองที่ซับซ้อน มีการค้าขายแลกเปลี่ยน และมีส่วนต่างๆของเมืองที่ยังคงสภาพได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งมีทั้งหอคอยสูง ป้อมปราการ กำแพงหนา ประกอบไปด้วยอิฐขนาด 5.2 เมตร และมีความสูง 10 เมตร อีกทั้งยังมีประตูเข้าออกเมือง และหอสังเกตการณ์อีกด้วย และในช่วงยุคกลางของช่วงยุคสำริด กำแพงนี้ถูกแทนที่ด้วยป้อมปราการขนาดยักษ์ กว้าง 7 เมตร หลังคาเป็นแนวราบ เรียงตัวบนถนนวงแหวน รอบๆเมือง ซึ่งหลักฐานต่างๆทำให้ทราบถึงการขยายตัวของเมืองอย่างต่อเนื่อง สิ่งนี้ทำให้นักโบราณคดีเชื่อว่า เมืองแห่งนี้คือนครโซดอม ด้วยหลักฐานทางโบราณคดีที่เผยให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรือง บริเวณชายฝั่งของแม่น้ำจอร์แดน และมีการค้นพบเส้นทางการค้าที่สำคัญตามที่ได้ปรากฏในคัมภีร์ไบเบิล และนอกจากนี้ยังมีหลักฐานอื่นๆ ที่ยังชี้ให้เห็นว่าในช่วงหนึ่งของเมืองทอร์แอลฮัมมานได้ถูกทิ้งร้างอย่างกระทันหันไปจนถึงจุดสิ้นสุดของยุคสำริดยุคกลาง ซึ่งคล้ายกับการล่มสลายของเมืองโซดอมตามพระคัมภีร์ไบเบิล ด้านสตีเวน คอลิน นักโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยทรินิตี้เซาท์เวสต์ รัฐนิวเม็กซิโก สหรัฐอเมริกากล่าวว่า เรารู้เรื่องราวเกี่ยวกับยุคสำริดบริเวณทางตอนใต้ของแม่น้ำจอร์แดนน้อยนิดมากๆ แผนที่ทางโบราณคดีส่วนมากเป็นพื้นที่ว่างเปล่า แต่สิ่งที่เราพบคือเมืองที่สำคัญที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ก่อนที่เราจะเริ่มโปรเจกต์นี้ โดยเมืองทอร์แอลฮัมมานมีพื้นที่ตรงกับคัมภีร์ไบเบิล ซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองโซดอม โดยกล่าวกันว่ามันเป็นเมืองโบราณที่ใหญ่ที่สุดในตะวันออกของเมืองกิกกา เพราะฉะนั้นเราจึงสรุปว่าหากใครอยากพบเมืองโซดอม ก็ควรจะมองหาเมืองที่ใหญ่ที่สุดที่ปรากฏอยู่ในพื้นที่นี้ที่อยู่ในยุคสำริดสมัยอับราฮัม เมื่อเราได้ทำการสำรวจพื้นที่เมืองทอร์แอลฮัมมานคือตัวเลขที่ชัดเจนที่สุด เพราะมันมีขนาดใหญ่กว่าเมืองอื่นๆในยุคสำริดถึง 10 เท่า และถึงแม้ว่าเมืองนี้จะไม่มีผู้คนอยู่อาศัยและว่างเปล่ามานานกว่า 700 ปี แต่หลังจากที่มันผ่านมาถึง 7 ศตวรรษ มันก็เริ่มเจริญรุ่งเรืองขึ้นอีกครั้ง กลายเป็นเมืองทอร์แอลฮัมมาน จากหลักฐานที่ค้นพบประตูเหล็กที่เปิดเข้าไปสู่เมืองทำให้สันนิษฐานได้ว่าจริงๆแล้ว เมืองนี้ดั้งเดิมก็คือ เมืองโซดอมในพระคัมภีร์ไบเบิลนั่นเอง เมืองโซดอม หรือชื่อเต็มก็คือโซดอมและกอมมอลา เป็นตำนานที่ปรากฏขึ้นทั้งในพระคัมภีร์ไบเบิลและคัมภีร์อัลกุรอานของอิสลาม ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าทั้งสองคัมภีร์นี้มีจุดเริ่มต้นที่ใกล้เคียงกัน คือถือกำเนิดขึ้นในบริเวณดินแดนของเยรูซาเล็ม ปัจจุบันตั้งอยู่ในประเทศอิสราเอล ทั้งยังมีต้นกำเนิดมาจากศาสนายิวหรือยูดาห์เช่นเดียวกัน จึงมีตำนานความเชื่อหลายอย่างที่คล้ายคลึงกัน หนึ่งในนั้นก็คือเมืองแฝดโซดอมและกอมมอลา นครที่ถูกพระเจ้าทำลายด้วยความที่มีบาปหนาเกินกว่าแผ่นดินจะรับไหว ในพระคัมภีร์ไบเบิลและในคัมภีร์อัลกุรอานได้ปรากฏข้อความแสดงถึงการลงโทษเมืองที่เต็มไปด้วยความชั่วร้ายแห่งนี้ ตามตำนานเชื่อกันว่าดินแดนอันเป็นที่ตั้งของโซดอมและกอมมอลานั้น อยู่ในบริเวณที่เรียกว่าหุบเขาซิดดิม อยู่ใกล้กับทะเลสาบเดดซีหรือทะเลมรณะ ซึ่งเป็นตำนานความลึกลับ จนกระทั่งปีค.ศ. 1848 นักธรณีวิทยาได้สำรวจบริเวณนั้น จึงรู้ว่าน้ำในทะเลแห่งนี้เต็มไปด้วยเกลือ มีความเค็มสูงสุดถึง 33.7% สูงกว่ามหาสมุทรปกติ จนไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้ ทางตอนเหนือของทะเลสาบมีสภาพเป็นโคลนขุ่นดำ ส่วนทางตอนใต้ชายฝั่งมีลักษณะเหมือนก้อนเกลือขนาดใหญ่ รอบๆบริเวณทะเลสาบ จะมีเกลือจับก้อนดิน ก้อนหิน กลายเป็นโขดเขาเกลือขึ้นเรียงรายอยู่มาก หนึ่งในจำนวนนั้นได้แก่เสาหินเกลือที่มีชื่อเสียง ที่มีรูปร่างคล้ายสตรียืนอยู่ เมืองโซดอมและกอมมอรานั้น ตามตำนานได้บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ไบเบิล กล่าวว่าเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความชั่วร้ายและบาปหนา จนเกินกว่าที่แผ่นดินจะแบกรับได้ พระผู้เป็นเจ้าจึงทำลายเมืองนี้ฝังไว้ใต้ธรณีเสีย ตามพระคัมภีร์ไบเบิล อับราฮัมได้ส่งโลทหลานชายของท่านไปยังเมืองโซดอม เพื่อตักเตือนชาวเมืองให้เห็นถึงผลร้ายของความชั่วร้ายต่างๆในเมือง และละเว้นจากพฤติกรรมนี้เสีย แต่ไม่ประสบผลสำเร็จ ยิ่งนานวันศีลธรรมของผู้คนในเมืองโซดอมและกอมมอรายิ่งเสื่อมทรามลงเรื่อยๆ และเมื่อไม่สามารถยับยั้งความเลวร้ายลงได้ โลทจึงวิงวอนต่อพระผู้เป็นเจ้าให้ลงโทษเมืองโซดอม เพื่อไม่ให้ความบาปของผู้คนในเมืองนี้แพร่ออกไปยังดินแดนอื่น พระเจ้าจึงตัดสินใจทำลายเมืองทั้งสองนี้ โดยกำมะถันและไฟจากพระยะโฮวาลงมาจากฟ้าตกลงที่เมืองโซดอมและกอมมอรา พระองค์ได้ทรงทำลายเมืองเหล่านี้ คือแถบที่ราบนั้นทั้งหมด และพลเมืองทั้งสิ้น และบรรดาพืชพันธุ์ที่งอกขึ้นมาจากแผ่นดิน ให้พินาศไปสิ้น จากการศึกษาค้นคว้าโดยนักธรณีวิทยาและนักโบราณคดีอย่างละเอียด ร่องรอยของเมืองโซดอมและกอมมอรา ปรากฏให้เห็นผ่านทางแผนที่เมือง แห่งที่ราบลุ่มทั้ง 5 ในไบเบิล อยู่ริมทะเลสาบเดดซี ในประเทศจอร์แดน หลักฐานธรณีวิทยาปรากฏว่าพื้นที่บริเวณดังกล่าวในช่วงยุค 5,000 ปีก่อนได้เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ เนื่องจากเป็นบริเวณรอยเลื่อนของแผ่นเปลือกโลก ประกอบด้วยพื้นที่ดังกล่าวเต็มไปด้วยก้อนกำมะถันเกือบบริสุทธิ์ที่ติดไฟได้ ดังนั้นจึงสันนิษฐานได้ว่าสาเหตุของการล่มสลายของโซดอมที่อยู่ในยุคที่ใกล้เคียงกับช่วงเวลานั้น เกิดจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ และในคัมภีร์ไบเบิลยังได้กล่าวถึงก้อนหินติดไฟที่พุ่งลงมาจากท้องฟ้า ซึ่งอาจหมายถึงการระเบิดของแมกมาจากใต้เปลือกโลก ก่อเกิดเป็นภูเขาไฟระเบิด ทำให้ก้อนกำมะถันพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า และตกลงมาในเมือง เผาเมืองโซดอมและกอมมอรา ประกอบกับแผ่นดินไหวทำให้เมืองทั้งหมดจมลงไป และอาจอยู่ใต้ทะเลสาบเดดซี ตำนานนครแห่งบาป โซดอมและกอมมอรา แท้จริงแล้วคือเมืองที่ล่มสลายจากเหตุการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติ จากการเคลื่อนตัวของรอยเลื่อนที่เปลือกโลก แต่เนื่องจากมนุษย์ในยุคนั้นไม่มีความรู้ในเรื่องนี้ จึงเชื่อกันว่าเหตุภัยพิบัติต่างๆ ที่เกิดขึ้นเป็นการกระทำของพระเจ้าที่ลงโทษความชั่วร้าย ความบาปของผู้คนในเมืองโซดอมและกอมมอรา เมื่อศาสนาคริสต์และอิสลามกำเนิดขึ้น ผู้ที่เขียนพระคัมภีร์จึงนำเอาตำนานของเมืองโซดอมและกอมโมรามาเขียนบันทึกไว้ เพื่อเตือนให้สาวกเชื่อฟังพระผู้เป็นเจ้า มีความเกรงกลัวต่อบาป ประพฤติตนให้อยู่ในศีลธรรมอันดีงาม โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ